สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมอาชีเช่นเคยครับ วันนี้นะฮะเราจะมาเอาชีวิตรอดใน EP ที่ 2 กัน ใช่ ซึ่ง เอาละปัญหาคือทีนี้เราขุดใน stage ที่ 2 แล้ว เป็น stage ของ dungeon นะครับ ถ้าเราเอาที่ตรวจมาแป๊บนึงนะ ที่ตรวจอยู่ไหน
Nice.
มันจะเป็น dungeon มั้งถ้าจะไม่ผิด ตึ๊บ ตึ๊บ underground เหรอ มันเป็น dungeon ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ทีนี้คือผมกำลังพยายามปั๊มต้นไม้อยู่นะฮะ เราจะต้องมาทำตู้เนี่ย คือผมกำลังพยายามที่จะเก็บของพวกเพชรเอยอะไรเอยพยายามทำให้มันเข้าล็อกเข้าที่อ่ะโอเค มาเดี๋ยววันนี้เรามาทำตู้เก็บของแล้วก็อาจจะขยายเกาะไปเพิ่มเติมเนาะ แต่ว่าบล็อกดินเราก็ยังมีไม่เยอะเรามี generator ไหม generator มีไหม ไม่มีเครื่องปั๊มดินอัตโนมัติเหรอ ไม่เป็นไร ระหว่างนั้นเราคงจะต้อง อุ๊ย อันนี้ emerald ใช่ไหม iron ore ไม่ได้วะคือตอนนี้เรายังไม่เจอ emerald เลย คือผมอยากได้ emerald มาก emerald มันดีนะฮะ คือผมอยากทำเจ้าเนี่ย แล้วคือมันทำแต่ละทีมันต้องใช้2เม็ด แล้ว emerald เรายังไม่มีเลย แล้วก็ส่วนเครื่องตรงนี้นะฮะ มันเป็นเครื่องเอาไว้กันพวกแบบ monster มันเกิดอะไรประมาณนี้ โอเค มาเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตทำจากที่ผมทำไว้แล้วกัน โอเค มา เรามาวางเพิ่มเติมกันนิดนึงนะฮะ อึ๊บส์ ทีนี้เราก็จะมีที่เก็บเพชรเยอะขึ้น โอเค เราหยิบแร่ออกมานะฮะ มันจะมีแร่ตรงไหน ตรงนี้ เราน่าจะต้องจัดเป็นสีสีป่ะ ดีป่ะ แบบสีฟ้าสีแดงอะไรประมาณเนี้ย สีเขียวอะไรเงี้ย น่าจะดีนะ หรือว่าผมทำอย่างนี้มันยุ่งยากไปวะ อ่าฮะ อันนี้บล็อกอะไรไม่รู้ฟ้าใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ใช่ นี่บล็อกม่วง หรือว่าผมทำกล่องเก็บของไว้สำหรับเก็บ iron ไปเก็บแร่ไปเลยวะ มันง่ายกว่าไหม ใช่ปะ งั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราต้องการบล็อกไม้ บล็อกไม้ เอ๊ะ นี่ botany pot เหรอ อ๋อ botany hopper อยู่นี่ว่ะ เอาอีกแล้ว โง่อีกแล้วครับ อย่างนี้ยืน AFK ไปชาติหนึ่งก็ไม่มาหรอก เอาจริง อึ๊บ โอเค เรามาขอไม้นิดนึงครับ สรุปแล้วสุดท้ายเราก็มาทำเป็น กล่องเก็บของแร่แทน ใช่ เฮ้ย หรือว่าเราต้องแยกแร่ดิบกับแร่นี่วะ น่าจะต้องแยกนะเนี่ย แร่ดิบ ขอแร่ดิบหน่อยฮะ โอเค เก็บแร่ดิบ อือฮึ แร่ดิบ มีอีกไหม ไม่มี ที่เหลือก็ไว้นี่ละกัน เออ อย่างนี้ง่ายกว่าเยอะเลย เออ จบ ส่วนนี้เราก็เอาไว้สักอย่างหนึ่งแล้วกัน โอเค เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปก่อนละกัน ตอนนี้เราก็มีกล่องเก็บของไว้ละ เดี๋ยวขออนุญาตไปคิดก่อนว่าในอนาคตเราทำอะไรเพิ่มเติมละกัน เราน่าจะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปฟาร์มดิน แล้วก็ปลูกด้านหลังให้เรียบร้อยก่อน แล้วเราเจอกันในคลิปหน้าละกันนะ เจอกันครับ บ๊ายบายฮะ
Till it's cool, just cool, into the mouth. Nice.